ก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอการเล่นเกม Slam Dunk หลังการอัปเดตนะครับโดยการใช้จอยแอปพลิเคชันที่จะมาสนับสนุนก็จะมี สอง แอป ก็คือ Octopus แล้วก็ Panda Gamepad ครับในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปในส่วนของ Octopus ก่อนนะครับว่ามันยังสามารถเล่นได้อยู่ไหมนะครับซึ่งแต่ก่อนก็คนน่าจะใช้แอปตัวนี้ในการเล่นนะครับเปิดขึ้นมาแล้วผมก็จะกดเข้าไปที่ตัวเกมเลยนะครับตอนนี้ผมล็อกอินผ่าน Google Play Game นะครับผมเห็นไหมครับพอเรากดเข้าไปได้สักพักหนึ่งนะครับมันจะเด้งออกมาแบบนี้นะครับลองอีกครั้งหนึ่งนะครับสาเหตุที่เกมมันเด้งเนื่องจากในส่วนของตัวเกมนั้นนะครับมีโฆษณาแล้วก็มีข้อมูลของเกมเยอะด้วยปกติลำพังนะครับเปิดเล่นแค่เกมอย่างเดียวนะครับมันยังแหลกเลยตอนแรกในช่วงของการเข้าไปเล่นเนื่องจากมีลิงก์โฆษณาไปหลายที่แล้วเมื่อเรานะครับไปเปิดผ่านตัวแอป Octopus ด้วยครับซึ่งมันก็กินพื้นที่ของแรมของเราไปอีกนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใครที่มีมือถือแรมหกหรือแรมแปดลองใช้งานดูผมคิดว่าน่าจะใช้ได้นะครับเพราะว่ามันมีพื้นที่พอในการใช้งานอยู่โอเคนะครับหลังจากที่เราใช้ Octopus ไม่ได้ก็ให้เราไปใช้แอป Panda Gamepad ซึ่งเป็นแอปที่ไม่ต้องเปิดเกมภายใต้แอปเหมือนของ Octopus นะครับมันจะสามารถเปิดเกมที่อยู่ในเครื่องของเราขึ้นมาเล่นได้เลยผมจะข้ามขั้นตอนการ Activate ไปนะครับโอเคนะครับเมื่อเรา Activate เสร็จผมก็จะเสียบในส่วนของ OTG นะเข้าไปคือผมได้ต่อ OTG กับจอยไปแล้วนะครับเราก็ไปกดเพิ่มนะครับในส่วนของตัวเกม Add Slam Dunk เข้าไปนะครับผมจากนั้นก็กดเปิดเกมขึ้นมาก็กดอนุญาตให้ส่วนของตัวเกมนะครับก็กด skip ไปเลยนะครับโอเคเสร็จแล้วแอปก็จะเปิดตัวเกมขึ้นมาให้เราผมก็จะเข้าไปในส่วนของการเล่นนะครับคือ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี เดิมของผมเองนะครับซึ่งผมได้จัดการในส่วนของ training อะไรเสร็จหมดแล้วนะครับในส่วนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าปุ่มที่เราจะใช้มีปุ่มอะไรบ้างนะครับรอก่อนคู่หนึ่งนะตั้งค่าปุ่มเลยนะ ปุ่มเคลื่อนที่เคลื่อนไม่ได้นะต้องเปลี่ยนเป็นนี่นะครับผมการตั้งค่าปุ่มนะครับเราก็ตั้งตามที่เราถนัดเลยนะโอเคนะครับใครที่ต้องการเล่นในส่วนของ Slam Dunk แนะนำเป็น Panda Gamepad Pro นะครับเวอร์ชันที่ผมเล่นจะเป็น หนึ่งจุดสองจุดหก นะครับก็การตั้งค่าก็ขึ้นอยู่ที่เราถนัดถนัดแบบไหนก็ตั้งแบบนั้นนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะในส่วนของการใช้งานก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการเล่นตอนนี้ Octopus ครับไม่ตอบโจทย์นะครับต้องรอในส่วนของการอัปเดตหรือการ match ของระบบนะครับให้เข้ากันก่อนเนื่องจากว่าเกมอัปเดตไปแล้วมีในส่วนของข้อมูลหรือเนื้อหาที่เยอะขึ้นจึงทำให้เวลาเข้าเกมแล้วมันเด้งนะครับแนะนำเปลี่ยนมาเป็น Panda Gamepad Pro ดีกว่านะครับเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดหก ก็ได้นะครับหรือเวอร์ชันปัจจุบันก็ได้เดี๋ยวก็โหลดมาใช้งานกันนะครับข้อดีคือไม่จำเป็นต้องรันภายใต้แอปเหมือนกับ Octopus App มันจะบังคับให้เกมเปิดขึ้นมาแล้วแอปพลิเคชันตัวนี้มันก็จะทำงานควบคุมอยู่ด้านหน้าเกมนั้นโอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ